สวัสดีครับก่อนเร็วๆเร็วๆสวัสดีครับ
ต้องมาถ่ายแม่ร้อนไปถ่ายกับลูกสองคนวันนี้แม่จะถ่ายให้เอามา
เร็วๆสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเร็วๆ
เอามาจะถ่ายให้
มา สวัสดีครับก่อน
เอามาจะถ่ายให้
เร็วๆถ่ายคลิปก่อน
เราจะกินอีกใช่ไหม
เออไปถ่ายคลิปกับพ่อก่อนอะไรเดี๋ยวไปให้กินไปสวัสดีครับก่อน
เอาสวัสดีครับก่อนเร็วๆ
เดี๋ยวมาแม่จะถ่ายให้ไม่ต้องมาถ่ายแม่ร้อน
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาหาปลานิลเผานะครับ วันนี้พาตัวเล็กนะครับไปรับที่โรงเรียนมานะครับนี่ครับ
ไม่
พาตัวเล็กมาดึงปลานะครับนี่ครับ
พุทธสาขา
มาดึงปลานิลใหญ่ เราจะได้กี่ตัวลูกปลานิลใหญ่วันนี้ ฮะจะได้กี่ตัว5 ตัวเลยเหรอโอ้
เอาที่นี้หมดเลยเนี่ย
โห หมดเลยเหรอลูก
เอาหมดเลย
เอาหมดเลยโอ้
เจ็บขาจังเลย
เท้าเลยเหรอลูก เอาครับ มาลุ้นกันว่า วันนี้น้องสกายจะได้ดึงปลาหรือเปล่ามาวันนั้นแห้วนะครับวันนี้มาแก้มือนะครับ นี่นะครับ ให้ชมบรรยากาศบ่อปลา
มาลูกมา
นี่ครับ ปลานิลน่าจะไซส์โบโบเลยนะครับ โล2 โลนะครับ อยู่นี่
ร้อน
โลละ55 บาทนะครับในนี่ครับ
เจ็บตัวเจ็บตัว
ลุงเขาหว่านแหให้คนมาเอาปลาครับเขาหว่านตรงหัวมุมนั้นครับ ปลานิลใหญ่นะครับ ครับ ตามชมครับ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะครับ เอาครับ มาชมกันว่าปลามันจะกินหรือเปล่าครับวันนี้ มาเลยมาเรียกมาอยู่นี่ นี่น้องสกายจะได้ดึงปลาหรือเปล่าปลาจะกินเบ็ดไหมลูก กินเหรอลูก นั่นมันดึงสายอยู่นะมันดึงสายอยู่นั่นวันนี้ปลานิลใหญ่นะครับเรามาหาปลานิลใหญ่ไปเผาครับ ตัวเล็กจะได้ดึงปลาหรือเปล่าวันนี้ วันนั้นตัวเล็กไม่ได้ดึงปลาสักตัวเลยครับแห้วครับวันนี้
ว่า กัด อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดึงสายอยู่นะครับ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเร็วมาหาแม่หาแม่
เราลุ้นกันลุ้นกันครับ ลุ้นกันว่าเราจะได้ดึงปลาหรือเปล่าวันนี้
ช่วยด้วยพ่อ
เอาสายหย่อนเลยลูก สายหย่อนแล้ว เราปิดหน้ารอกไว้เลย ถ้ามันดึงทีนี้เรา กระตุกเลยนะ
ลุงใส่ที่จับ
ต้องใช้ที่ตากเลยลูก หนูดึงนะหนูดึงไหวหรือเปล่า หนูไปฉีดยาวันนั้นกล้ามใหญ่ดึงไหวแล้วเนาะ โชว์กล้ามนี้โอ้กล้ามใหญ่
เอาข้างเลย
สองข้างเลยกล้ามใหญ่
จะลื่น ตกน้ำแล้ว
จะลื่นตกน้ำนะ เดี๋ยวลื่นตกน้ำอ่ะ
เลือกแล้ว เลือก
เราจะกินแห้วหรือเราจะกินปลาครับวันนี้ เอาครับ วันนี้เราจะกินแห้วหรือกินปลาเนาะ
ลื่น เอามาดึง
เอาดื้อเหรอลูกลื่น น้องนี้ก็ กุ้งเต้นมีแต่ตัวที่สวยเลยนะครับกุ้งเต้น กุ้งเยอะมากเลยนะครับ นี้เราน่าจะได้ กุ้งฝอยด้วยนะครับวันนี้
ตัวยังลูกอิ่มเอาไหม
นี่นะครับ
เอาอยู่
กุ้งฝอยนะครับ
ไหนดู โอ้ยเจ็บเลย
นี่นะครับ กุ้งฝอยครับ
โอ้ย
เดี๋ยวมา
มีตัวใหญ่นะครับ
เดี๋ยว
สวยมากเลยนะครับนี่ครับ
ลูก
น่าจะได้ก้อยกุ้งเต้นด้วยนะครับวันนี้
โอ้ย เออ
นี่ครับกุ้งเพียบเลยเยอะมากเลยครับ
มาเร็วๆลูกเร็ว
ว่าแอร์ปล่อยไหม
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยลูกเอาไว้เกี่ยวเบ็ด
มา
เดี๋ยวไปกินพิซซ่าเร็ว
ขอน้ำตรงนี้ได้ไหม
เร็วจะได้มีแรงอ่ะ
แม่ไม่ถึงหรอก
เอาจะได้มีแรงดึงปลาน่ะลูก มีแรงดึงปลาไหมล่ะเนี่ย
กัดเข้าไปเลยเข้าไป ทำไมก็
มีแรงดึงปลาไหมเนาะ มีแรงดึงปลาไหมนะ เฮ้ยมันดึงแล้วมันดึงแล้ว
ไม่รู้
โอ้ยไม่ติด ลงก่อนลูก เอา ปลาไม่ติดเลยอ่ะ มืดครับมืด เอา มันเอาโฟมไปกินเม็ดหนึ่งครับ แล้ว
ดีดียัง
เอาแล้วครับตัวเล็ก
หมุนหมุนเร็ว
ตัวเล็กได้ปลาแล้วครับ โอ้ เอาแล้วครับเอา เอา
เฮ้ยเฮ้ยมันนับมาแล้วไป
เอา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 เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
เย้
เอา
เฮ้ย
ปลาตะเพียน
เฮ้ย เฮ้ยโอ้
มันไม่ใช่ปลานิลปลาตะเพียน
ยเจ็บ
โอ้ย
เจ็บ
ตะเพียนครับวันนี้ตะเพียนไซส์ใหญ่เข้า ตะเพียนนะครับ นี่ครับ ตะเพียน สวยเลยครับตะเพียนครับแต่เราไม่เอาปลาเพียนนะครับ เราเอาปลานิลครับปลาเพียนนี่เราปล่อยเลยนะครับ ผลงานตัวเล็กดึงแล้วเนี่ยในเยอะปลาแล้วครับ ครับปล่อยนะครับตัวนี้เราจะเอาปลานิลอย่างเดียวนะครับ
เฮ้ยให้หนูตัวอ่ะ
เอาปล่อยปล่อยแล้ว จับปล่อยปล่อยเลยเอาลมดีๆเอาลมดีอ๋อจะโยนทำไมล่ะ
แม่ไปเดี๋ยว
ให้ปล่อยดีๆไม่ใช่ว่าให้โยน ตกน้ำ อ๋อ ไม่ต้องไปลงไปล้างในอ่างกับแม่นั่นน่ะไป ลงไปล้าง
มาแม่นะให้
อะไร เอาปลาอีก เราจะเอาอ่ะ
เดี๋ยวมันโดนเราก็ให้ดึง
เอ้ยตก ให้หนูทำด้วย
เอานั่งค้างยาวๆเลยเดี๋ยวลุกขึ้นก่อนเดี๋ยวพอ เอาครับมาลุ้นกันครับ ปลาจะดึงของเราหรือเปล่าวันนี้
น่าจะเป็น
มันออกลูกเยอะมากเลยครับปลานิลนะครับ
เมื่อกี้ หนูเห็นตรงนู้น
เห็นทางโน้นเหรอลูก
เนี่ย เมื่อกี้มันมาเยอะเลย
นี่นะ
เพราะแอมเนี้ยมาเห็นมันกระโดดตรงนู้นไหมนู่นนู่นนู่น
โอ้กระโดดตรงโน้นเลยลูก
ใช่ มันกระโดดมัน
โอ้
ขึ้นดู
นี่น้องสกายจะได้ดึงปลาหรือเปล่าครับ
นี่คืออะไร
อุ้ยขึ้นอย่างนี้ ลูกปลาเยอะมากเลยนะครับนี่ออกลูกเต็มเลยครับ นี่เราลองเกี่ยวกุ้งฝอยนะครับ เราเกี่ยวกุ้งฝอยว่าปลาจะกินหรือเปล่า ปลานิลอยู่นี่ไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์น่าจะโลขึ้นนะครับ นี่ลุงเขาคิดค่าเบ็ดอยู่ที่ไม่ได้คิดค่าเบ็ดนะครับ ไม่ได้คิดค่าตกคิดค่าช่างปลาออกอย่างเดียวนะครับ
แอร์ดีกว่าตก
กิโลละ 55 บาทนะครับอยู่นี่ ปลานิลใหญ่ๆนะไซส์ใหญ่ๆนะครับกิโลละ55 บาทนะครับ แต่ถ้าอยู่ตลาดก็น่าจะ70-80เลยนะครับ ไซส์ปลานิลอยู่นี่
เอ้ย ไม่ใช่หรอกค่ะ
อะไรลูก
รองเท้า
รองเท้า ใส่
น้ำเยอะจังเลย
น้ำเยอะเลย
หน้าฝนมาตกสูงนั่นเลย
หน้าฝนตกใส่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห มันมีดึงอยู่นะครับแต่ปลา ดึงไม่ติดเบ็ดนะครับอย่าไปแขอย่าไปโดนเบ็ดนะลูก อย่าโดนเบ็ดพ่อบอก
รองเท้าต้องขึ้นเลย
เร็วๆ ปลามันดึงอยู่นะ เร็วๆลบก่อน ปลามันดึงอยู่นะ ครับลุ้นครับปลาดึงอยู่นะครับ
เว้ยมันเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก
หนูขอนั่ง
มานั่งเลยนั่งเลยลูก นั่งเลย
อาบยาเลย
ดึงแล้วก็หย่อนดึงแล้วก็ตึงแล้วก็หย่อนตึงแล้วก็หย่อนนะครับอย่างนี้ สงสัยปลาสลาดแล้ว
ใส่หมวกไหมลูก
เอาหน่อย
ไปเอาเองเอาเองเข้ามาดูใหม่
ดึงแล้วก็หย่อนดึงแล้วก็หย่อนครับ
อะไร
ปลานี่
เฮ้ยคืออะไร
น่าจะมา ตอดกินกุ้งหรือเปล่า
โอ๊ย อาหารไม่มี อาหารหมด
ครับนะคน ครับ วันนี้เราตกปลานิลไม่ได้สักตัวนะครับได้ปลาตะเพียนตัวหนึ่งก็ปล่อยไปนะครับ สรุปว่า ปลากินยากครับ นี้เราต้องพึ่งลุงแล้วนะครับวันนี้ ให้ลุงหว่านแหนะครับวันนี้ นะครับ ตามชมกันครับ นี่ ให้ลุงหว่านแหให้สัก สี่ตัวครับ ลุงหว่านแหให้สักสี่ตัวหน่อย เอาสี่ตัว
จะไปทำไมเยอะกินให้หมด
ฮะ
เอาสองตัวก็พอแล้ว
ตัวใหญ่ไหม ฮะ นี่เรา ตกปลาไม่ได้ครับวันนี้ ตกปลาไม่ได้ ดู ตัวเล็กเล่นโซนมากเลยครับดูดิ
เจ็บ
เละเทะหมดเลยครับเนี่ย็
เจ บ
เล่น สรุปว่าเราได้แต่กุ้งฝอย กับความโซนของตัวเล็กครับวันนี้ สกาย สกาย เอายกมือ ยกนิ้วหน่อย เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไงเยี่ยมไง
เจ็บเท้า
ไอ้เยี่ยม เจ็บเท้าทำไมอ่ะก็หนูไปเล่นหนึ่งเลอะโน่นไปล้างที่สะพานปลาโน่นอ่ะเลย โน่นสะพานอยู่โน่นอ่ะ สะพานน้ำอ่ะ
อยู่ไหน
นี้
อยู่ตรงไหน
อ่ะครับวันนี้เรา
มันมีจระเข้อยู่ตรงนั้น
ลุงหว่านแหไว้สองตัวนะครับอยู่นั่นนะครับเราจะไปเอาปลาอยู่โน่นนะครับสองตัวนะครับ
หมด
ไปเผาตอนเย็นนะครับ
หมด
อะไรลูก
หมดนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยลูกครับไป
ครับ ฮะ เดี๋ยวไปสร้างปลาก่อนนะครับเดี๋ยวให้แม่เขาดูแลตัวเล็กนะครับวันนี้ นี่ครับ ทีนี้ก็มีบ่อปลาพงครับอันนี้บ่อปลาพงนี่จะ โลละ160นะครับ นี่ปลานิล
อุ้ย
ใหญ่โล
เอะเอาให้
ละ 55 บาทนะครับอันนี้
แล้ว มันมีก้อนหิน
ครับ นี่ครับ สรุปว่าเราต้อง พึ่งลุงเหมือนเดิมนะครับนี่ เอาไปเอาปลาตัวโน้นนะครับ2ตัวนะครับ มาดูว่าตัวใหญ่ขนาดไหนครับ ลุงเขาหว่านแหไว้แล้วนะครับ2ตัวนะครับวันนี้ ไปเผาตอนเย็นนี่ครับ สรุปว่าเราตกแล้วมันไม่ได้นะครับ นี่ครับบรรยากาศอันนี้บ่อปลาพงครับ นี่กัดดีมากเลยนะครับนี่ครับ เรามาดูกันว่าตัวใหญ่ขนาดไหนครับปลานิล ลุงเอาไว้ให้ นี่นะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับ เอา2ตัวนี้พอครับ นี่ครับ
ไม่ใส่
ตกแล้วไม่กินครับ
อากาศมันเย็น
นี่ครับ ครับ นี่นะครับ ตัวนี้ ใหญ่มากครับ ไม่รู้กี่โลครับตัวนี้
ใช่ ยางรู้กิโล เดียว
นี่ครับตัวยัง อยู่ที่
2 โล
2 โลครับตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็น่าใหญ่ครับ โอ้ย
เทียบกันน่าจะ2
จับมา
โล2ตัวแล้วจะ4 โล
นี่ครับใหญ่มากเลยครับ ให้ลุงจับโชว์ก็ได้นะ
เดี๋ยว
นี่นะ2ตัวนะครับ2ตัวครับ2ตัวอยู่ที่
3 โล 8
ประมาณนี้นะครับ นี่3 โล 8นะครับ
2ตัวเหลือใส่ชั้น ขาด
2ตัวนี้ครับใหญ่มาก
เอาไป
นี่นะครับ เปิดทุกวันนะครับบ่อลุงครับเปิดทุกวันครับนี่นะครับ บ่อตกปลานี่ครับ นี่ครับ เบอร์โทรก็มีนะครับ เปิดทุกวันนะครับอันนี้ไม่เสียค่าเบ็ดนะครับมาตกช่างออกเลยนะครับทั้งปลากระพงทั้งปลานิลนะครับ นี่ครับชมบรรยากาศนะครับ สรุปว่า เราต้องพึ่งปลาแหนะครับ ก็ได้กุ้งเต้นไปด้วยนะครับ ช้อนกุ้งเต้นนะครับ ลุง ใจดีครับ ให้ช้อนกุ้งเต้นเลย กุ้งเต้นเยอะนะครับ เราก็มาตกปลาเราก็ได้กุ้งเต้นไปกินด้วย ยำกุ้งเต้นนะครับ ตัวเล็กก็ร้องอยู่นะครับ เล่นโคลนเล่นอะไร เปื้อนหมดเลยนะครับนี่ครับ สรุปว่าตัวเล็กได้ดึงแค่ปลาตะเพียนนะครับ ปลานิลใหญ่ไม่ได้ดึงนะครับ นี่ก็ฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้น้องสกายมาส่งงานครับวันนี้ งานของเราอยู่นี่นะครับ
กุ้ง
มีกุ้งฝอยครับ เราได้กุ้งฝอยมาครับวันนี้ นี่นะครับ
กระโดดลงไปเลย
กุ้งฝอยนี้เราจะทำกุ้งเต้นด้วยนะครับ
โดด
ยำกุ้งเต้นนะครับ อันนี้คือ ปลานิล ที่เราได้มานะครับ
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยโดนฟันฟัน
นี่นะครับ ปลานิลใหญ่นะครับ โลละ55ครับนี่ครับลุงเราตกไม่ได้นะครับ แต่เรา เอาปลาที่ลุงหว่านแหไว้มานะครับ นี่โลละ55ครับ ตัวละ2 โลนะครับนี่ครับ สกาย เอาเร็วเอาเยี่ยมเยี่ยมไงเอาเยี่ยมเยี่ยมก่อน เอาเยี่ยม เอาเยี่ยม นี่นะครับสกายไม่ได้ดึงปลาใหญ่นะครับ ได้ดึงปลาตะเพียนตัวเดียวนะครับปลานิลใหญ่มันไม่กินเบ็ดนะครับนี่ครับ ใหญ่มาก ใหญ่ ใหญ่ยังไง ใหญ่เกือบเท่าตัว ใหญ่กว่าหน้าสกายเลยนะครับนี่ครับ งานนี้ครับ บ่อลุงไปได้นะครับ สั่งไว้ได้นะครับ บ่อลุง สั่งได้นะครับ ราคาเท่าเดิมนะครับ
โอ
2 ตัวนะครับ
้ เรารักนะ
เรามา2 ตัวนะครับ อันนี้อยู่ที่3 โล
อืม
8ครับ
ตัว
3 โล 8เราจะเผาตัวหนึ่งนะครับ
โอ้ หวังว่าจะพี่จะไป
เราจะเผาตัวหนึ่งเราจะทำ ปลาลาทิตัวหนึ่งนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับสกายเยี่ยมไงเยี่ยมไง เยี่ยม ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ